ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงหญ้ารายมากมาย หญ้าแดงข้าวนกผักปอด เอ้ย ต้องฉีดกำจัดหญ้าแล้ว หญ้าเยอะขนาดนี้ รู้ไหมว่า นอกจากหญ้าจะแย่งน้ำแย่งอาหารต้นข้าวแล้ว ยังส่งผลให้ฤดูต่อไปปริมาณหญ้าเพิ่มขึ้น และกำจัดได้ยากขึ้นด้วย ให้ชุดกล่องเหลืองทำหน้าที่เลย ใช้พ่นเก็บหญ้า ข้าวอายุ 15-30 วัน ในอัตรา 40 กรัมต่อไร่ 1 ชุดพ่นได้ 2.5 ไร่ หรือใช้พ่นระยะคุมหญ้า ข้าวอายุ 7-10 วัน ก็สามารถพ่นได้ โดยใช้อัตรา 20 กรัมต่อไร่ 1 ชุดพ่นได้ 5 ไร่ ภายในชุดกล่องเหลืองยังมีสารเพิ่มประสิทธิภาพอย่างพานัสทำให้หญ้าตายดีขึ้น เก็บหญ้าในนาข้าวต้องกล่องเหลือง สนใจผลิตภัณฑ์หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @ICPLADDA ICP ลัดดา